อยู่ที่แหลมพรหมเทพนะคะ พาเพื่อนมาชมบรรยากาศ สวย แดดร้อน อยู่ที่แหลม <laughs> อยู่ที่แหลมพรหมเทพนะคะ สวยๆ ดูสิ มีต้นตาล ต้นตาลวิวทะเลสวยไปหมดเลย เอาบรรยากาศดีๆมาฝากนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนที่เข้ามารับชมนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ